่านที่เคารพครับผมสมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานีก็ขอขอบคุณท่านท่านฮนะวันนี้ขอบอภิปรายเกี่ยวกับมาตรา152ก็คือทุกท่านก็พูดว่าสอบถามเสนอแนะบางทีเสนอแนะก็เดือ,อดเหมือนกันนะเพราะว่าเสนอแนะ้ไม่รู้จะทำตามก็ว่ากันไปตามรัฐกติกาแต่วันนี้ขอพูดถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรงในฐานะที่เป็นนายกรัฐมน,นตรี เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลซึ่งท่านเองก็อยู่มานานแล้วะครับแต่เราก็จะกล่าวว่าเรื่องนี้ท่านบริหารจัดการงานอย่างไรล้มเหลวไม่รอบคอบแล้วก็ไม่ระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนหรือเป็นการกระทําที่ขัดต่อรัฐนูลต่อยุทธศ,ศาสตร์ชาติแล้วก็นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่เสนอต่อสภาผมผมจะบอกรายละเอียดอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องที่หนึ่งผมจะพูดถึงอำนาจของนายกก่อนท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับผมจะอภิปรายเพื่อสอบถามท่านแล้วก็ซึ่งถือเป็นหัวหน้าอยู่แล้วละ่ะแต่ว่าเราจะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะเ,เป็นนายกรลฐมนตรีรวมทั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะครับว่าตามหมวด5ในหน้าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญ60 ผมขออ่านนะครับว่าอ่านอย่างคร่าวๆรัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และสิทธิในการเข้าใช้วงจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอาจจะไปยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ยบนสไลด์มีเรื่องหนึ่งที่พอจะอ่านให้ฟังได้ก็คือว่าต้องจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากคลืนความถี่ตามวรรคหนึ่งนั้นน่ะมันเน้นว่าการส่งกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์เพื่อ,เ,อเป็นไปตามประโยชน์สูงสุดความมั่นคงรัฐและประโยชน์สาธารณะตลอดจนรวมทั้งการให้ประชาชนมีส่วนใช้ประโยชน์ในคลื่นความถี่ทั้งนี้ตามกฎหมายบัญญัติเรื่องนี้นี่นะครับตอนท้ายจะบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีกลุ่มบุคคลใดใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนรวมทั้งกำหนดสัดกำหนดสัดส่วนขั้นต่ำ ที่ผู้ใช้ประโยชน์จากขึ้นความถี่จะต้องดําเนินการเพื่อประโยชน์ต่อสาธารนณะทั้งนี้เป็นไปตามกฎหมายบัญญัตินอกนั้นก็ยังมีอีกนะครับยังมีรับนูนมาตรา164ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งท่านถแถลงไว้ต่อสภานียในวงเล็บที่4ผมอ่านให้ฟังนะฮะสร้างเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมผาสุขและสามัคคีปลองดอง เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาครก็ถือว่าเป็นปกติในการอภิปรายในการถแถลงนโยบายพลเอกประยุทธ์นั้นยังมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามพรบรบริหารราชก,การแผ่นดินปีสาสี่ในมาตราสิบคือเรียกว่าท่านมีอำนาจทั้งหมดบริหารราชการส่วนมิภาคส่วนกลางส่วนอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับให้มีคำสั่งทุกอย่างคำสั่งยับยั้งปฏิบัติการเป็น ราชการทั้งหมดก็คือท่านมีอำนาจสูงสุดผมจะโยงให้เห็นว่าท่านมีอำนาจทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วมีอำนาจทั้งเป็นรัฐบรีว่าการกระทรวงกลาโหมในพรบรปรับปรุงกระทรวงะบวงกรงกมปีสี่ห้านะครับมาตรา8กระทรวงกลาโหมก็มีหน้าที่ปกป้องปกครองประเทศอีกเยอะแยะนะครับในรายละเอียดเพราะฉะนั้นนายกยังเป็นผู้รักษาการการจัดระเบียบพรบรกระทรวงกลาโหมเพราะนั้นในกระทรวงกลาโหมก็มี ส่วนบริหารของกองทัพต่างๆมากมายนะครับตามระเบียบของราชการกระทรวงกลาโหมปี5้าหนึ่งเพราะนั้นในกองทัพบ,บกก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของในกระทรวงกลาโหมนี่แหละครับที่โยงไหมเห็นว่าท่านพลเอกประยุทธ์ท่านทําหน้าที่ตรงนี้หมดทุกอย่างเรื่องที่สองประเด็นก็คือว่าผมมองว่าท่านปล่อยประละเลยที่จะให้สถานีโทรทัศน์กองทัพบ,บกช่องห้าบ้านเราเรียกว่าททบห้า ดำเนินการไม่โปร่งใสก่อความเสียหายต่อทอท,อทอบห้าความมั่นคงรัฐประโยชน์สาธารนณะอันเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญต่อยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายที่ถแถลงต่อคณะ,ะรัฐมนตรีอันนี้มันมีนะครับพรบปร,บปรับปรุงกระทรวงตบวงกรมผมก็เอามาให้เห็นท่านประธานครับผมก็ไปเช็คประวัติความเป็นมาของทอทอบห้าคือของสถานีแห่งนี้มันเริ่มต้นมานานแล้วครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยปี2495มาเป็นเ,เริ่มมาจากสังกัดกำหนดหน้าที่ของกรมการทหารสื่อสารไว้ตั้งแต่ปีนั้นแหละครับให้มีแผนกวิทยุโทรทัศน์สังกัดในกองกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์จอมพลสลิตเป็นคนเดินไว้นะครับเป็นคนสร้างรากฐานไว้เพราะนั้นทุกขณะนีวจอมพลสลิตวางรากฐานแล้วนะครับ ในขณะที่รับลงตำแหน่งผู้ประชาการฐานทัพบกก็ได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบ,บกซึ่งมีหน้าที่วางโครงการจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบ,บกนั้นก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับอันที่สองคือททบหเป็นหน่วยงานของรัฐรูปแบบใหม่เพราะฉะนั้นในสถานะและความสัมพันธ์ของกองทัพบ,บกในกํากับเป็นสถานะที่เป็นหน่วยราชการที่กํากับโดย พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สำคัญนะครับกองทัพบ,บกเป็นผู้ถือหุ้นของสถานีโทรทัศน์ท,ทอบห้าเนี่ยสิบเก้าล้านหุ้นท่านประธานดูนะครับในสไลด์สิบเก้าล้านหุ้นถือว่าเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ที่เราเรียกง่ายๆเมื่อก่อนก็มีไม่กี่ช่องเราเรียกท,ทอบห้ากองทัพบ,บกนะครับเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่แหละครับต่อมาท,ท,ท,ทอบทบห้าได้แปลเป็น สภาพเป็นบริษัทเป็นบริษัทมหาชนจำกัดเมื่อวันที่19เดือนกันยายน4 6และต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท RTA Enterprise จำกัดมหาชนโดยก็ยังคงมีกองทับบกเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ผมโยงให้เห็นเพราะว่านี่เป็นเรื่องของกองทัพของพลเอกประยุทธ์และในฐานะลัมตีกลาโหมกองทับบกนั้นส่วนมากก็ แต่งตั้งถอดถอนกรรมการผู้บริหารสูงสุดนะครับของอในโครงสร้างสมัยของพลเอกประยุทธ์ก็ทำครับเพราะท่านเองก็เคยเป็นผู้บริหารสูงสุดของกองทัพบ,บกนะครับในสมัยพลเอกประยุทธ์นั้นท่านเป็นในสมัยนี้ท่านเป็นทั้งนายกท่านเป็นท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับสมัยที่ท่านเป็นผู้วัญชาการทหารบกท่านก็ดํารงตําแหน่งประธานกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบ,บก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ผมจะยอมเห็นว่าเรื่องนี้กองทับบกเพราะอะไรครับเพราะมันไปนสอดคล้องกับนโยบายความมุ่งหมายของรัฐบาลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยบุคลากรที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารของ,ของสถานีโทรทัศน์นั้นโดยมากก็คือมาจากผู้บริหารใหญ่กองทับบกพูดง่ายๆคือมาจากพบทบส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็รู้นี่นะครับคือโครงสร้าง ท,ที่เห็นว่ากองทัพบวกนั้นมีโครงสร้างในเรื่องนี้อย่างไรท่านอาจจะมองมองไม่ชัดนะครับเรื่องนี้เนี่ยอันที่สก็คือว่ามีบุคลากร,กรที่มีสถานะเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเนี่ยผ,ผู้บริหารกองทัพบวกคนปัจจุบันก็ได้แต่งตั้งพลโทรังสีกิติยานทรัพย์ท่านดูนะพลโทรังสีนี่เป็นยศพลโทแต่ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ดำรงอ,อยู่ในกองทัพบ,บกอันนี้อัตราพลเอกนี่เขียนไวช้ชัดนะอัตราพลเอกเพราะนั้นผมก็เลยมองประเด็นว่าประเด็นนี้เนี่ยจะแยกอย่างไรก็ไปได้ถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐประเภทหนึ่งท่านประธานที่เคารพละแล้วก็จะโยงมเห็นว่าท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยสมัยท่านเป็นเสนาธิการทหารบกท่านได้ท่านไปเรียนวพอวิอยัยป้องกันร,ราชาอาณาจักรท่านทํางานวิจัยไว้ชิ้นหนึ่งซึ่งผมไปค้นเจอและพรกพวกค้นเจอ งานวิจัยชั้นชิปชิ้นนี้ทําตั้งแต่ปี5051นะครับท่านทํางานวิจัยไว้อย่างรอบด้านนะครับมีอยู่9้าเรื่องผมขออ่านเร็วๆเลยนะครับว่างานวิจัยอยู่เรื่องหนึ่งที่ท่านออกมาก็คือหนึ่งความแตกแยกความคิดทางสังคมสองความไม่เชื่อมั่นในระบบสถาบันการเมืองสามการขาดสมดุลการรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมภัยพิบัติอะไรต่างๆมากมายรวมทั้งยาเสพติดแรงงานต่างด้าวท่านรู้ไปหมด เก้าเรื่องนี่เป็นงานวิจัยของคนเอกวรทย,ยุสมัยเป็นเสนาธิการทหารบกนะครับแต่ทําไมมาเป็นนายกแปดปีไม่เก้าเรื่องอย่างยังไม่ได้สักเรื่องเลยนะเท่าที่ผมดูเนี่ยเพราะอะไรทําไมตอนนั้นท่านเก่งหรือทําเองหรือยังไงหรือใครช่วยหรือท่านเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านประธานนะเรียนวพอ,อมาอย่างนี้กับผมทำํำก็เลยต้องเชื่อว่าอ๋อเราถ้าจะไปพูดทั้งหมดคงยากผมก็เลยบอกว่าจะขอเพียง เอาปัญหาเรื่องสถานีโทรทัศน์กองทัพบ,บกมาเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังสถานีโทรทัศน์กองทัพบ,บกนี่นะครับมีการทํางานนะครับดําเนินการโดยคณะผู้บริหารผมมองว่าไม่โปร่งใสโดยกรรมการผู้อํานวยการใหญ่แล้วก็บริษัทแก l ล็กซี่มันติมีเดียคอร์ปอเช่นได้ร่วมลงงามกันผลิตข่าวทท,ทบหมิติใหม่เมื่อปีห5มีกระแสข่าวมาเยอะแยะครับ เรื่องนี้เห็นภาพนะเขาถแถลงข่าวกันใหญ่โตผมเอาภาพมาให้ท่านประธานดูเพราะนั้นมันจับข้อพิรุษเรื่องความไม่โปร่งใสได้เป็นข้อเครือบแคลงสงสัยนะครับมันมีการมีพฤติกรรมลงนามดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งในเบื้องต้นกระแสข่าวว่าท่านที่ตามข่าวก็จะเห็นว่ามีบริษัทหนึ่งชื่อ Top ปนิวดิจิตอเป็นของคนชื่อสนธิยานชื่อลิอไทยในธรรม จะเข้ามาดําเนินการผลิตข่าวช่องห้าซึ่งเป็นกลุ่มของบริษัทนี่แหละครับบริษัทท็อปนิวนี่ภาพทั้งหมดนี่แหละครับกลุ่มคณะนี้แหละครับจะเข้ามาท่านประธานนะกับผมผมขอนขอนุญาตเยผยแพร่ภาพเนี่ยผมก็คิดว่าไม่เป็นไรเพราะภาพนี้ก็คนก็รู้ทั่วไปท็อปนิวเนี่ยเคยร่วมหัวจมท้ายอยู่หลายช่องภาษาบ้านเราก็ไปช่องไหนก็ก็เจ๊งนะฮะท่านสมคิดพยายามหลีกเลี่ยงบุคคลที่สามนะครับ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อได้เอ่ยชื่อท่านเดียวครับก็แต่ก็ไม่เสียหายเพราะเป็นเรื่องจริงขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่าการเสนอข่าวต่างๆเหล่านั้นผมก็เห็นว่าผมไม่ได้ว่าใครข่าวใครเป็นกลางไม่เป็นกลางไม่เอ่ยชื่อดีที่สุดครับครับผมทีนี้ท่านประธานนะในที่สุดผู้บริหารช่องห้าบางท่านเนี่ยก็รักษาผลประโยชน์และภาพลักษณ์เขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็คัดคา้านหลายท่านก็คัดคา้านข่าวมันเป็นอย่างนั้นคัดค้านว่าไม่อยากให้กลุม่ม เหล่านี้บุคคลเหล่านี้เข้ามาทำข่าวเข้ามาดำเนินการซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้เขียนงานวิจัยว่าเขากลัวไปสร้างความแตกแยกสร้างปัญหาให้กับช่องข่าวนะครับเพราะนั้นอันที่สองก็คือว่าเมื่อติดขาดรบ,บริษัทท็อปนิวเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความเป็นกลางหรืออะไรก็แล้วแต่นี่แหละครับเพราะผลงานที่ผ่านมามันเป็นที่ประจักษ์ก็เลย ไปตั้งบริษัทชื่อบริษัทหนึ่งชื่อ Galaxy Multimedia เดีย o r a t i o n ชชื่อย่อว่า MGC แล้วก็ท่านประธานครับบริษัทนี้ตั้งออกมาผมก็ไม่แน่ใจว่าตั้งเพื่อหลบเลี่ยงหรืออะไรอ่ะหรือจะหลอกคนอื่นหรือจะลวงว่าเป็นบริษัทใหม่ซึ่งเป็นข้อพิรุษที่ผมไปเจอนะครับข้อพิรุษก็คือว่าบริษัทกาแล็กซี่เนี่ยผมคล้ายๆว่าถูกอุปโลก เป็นนิติบุคคลคนและบริษัทเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วก็เป็นบุคคลและทีมงานเดียวกันกับบริษัทท็อปนิวก็ผมไม่ได้กล่าวล,ลอยนะครับเพราะเห็นหลักฐานเห็นยืนยันได้ชัดว่าบริษัทแกลเล็กซี่เนี่ยผมก็ไปค้นดูว่าเอ๊ะตั้งกันยังไงไปตั้งเมื่อวันที่23กันยายน64นะครับลดจดทะเบียนเพียง7วันท่านประธานนะ จดทะเบียนเป็นงเจวันนับไปวันศุกร์ไม่นับวันเสาร์วันอาทิตย์วันที่30กันยาห4กรรมการผู้นวยการใหญ่ของทอทอบห้าเนี่ยครับไปร่วมลงนามทำความตกลงในการผลิตข่าวให้บริษัทนี้ซึ่งมันผิดวิสัยการประกอบการเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ของอทอท,อทอบห้าซึ่งเป็นจํานวนมากแล้วอยู่ๆบริษัทที่ตั้งแค่เจวันน่ะผลงานก็ยังไม่เป็นที่ประจักอย่างช่องอื่นๆมันก็เขาก็มีผลงาน แล้วทําไมเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะ,ะนั้นผู้บริหารช่องหน้าช่องห้าผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่วิเคราะห์ว่าคู่สัญญาเป็นใครนะครับมีสถานะทางการเงินอย่างไรมีผลงานเป็นที่ประจักษ์หรือไม่รวมทั้งผลประโยชน์ที่ทางทบทบบหจะได้รับซึ่งผมเห็นว่าเอกสารที่จดทะเบียนเพียงเจวันแล้วก็อ้างว่าเป็นคนละนิติบุคคลกันนะ่ะผมก็บอกว่าเอ๊ะ มันทำไมมันมันทีทละนิติบคุคคลทำไมนิติบุคคลเหล่านั้นเป็นกลุ่มเดียวกันเรื่องนี้ผมไม่ได้กล่าวลอยนะครับมีภาพซึ่งชัดเจนว่าติดอยู่หน้าหน้าทท,ทอบอห้านะครับท่านประธานไปก็จะเห็นเป็นภาพของกลุ่มบุคคลเดียวกันนี่แหละครับว่าไปติดอยู่หน้าโุรทัศน์ช่องหน้าซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ประกาศข่าวเดิมของบริษัทท็อปนิวทางนั้นเพราะนั้นเรื่องนี้นี่แหละครับภาพอยู่บนช่องห้าก็เห็น มันไม่ได้ปิดบังที่ผมพูดก็คือเรื่องตรงไปตรงมาเพราะนั้นก็เรียนว่าหากเปรียบเทียบทีมงานแล้วก็เป็นทีมงานเดียวกันเพียงแต่อ้างว่าถือว่าเป็นคนละนิติบุคคลเพราะนั้นท่านประธานนะเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยคุณประธานกรรมการบริษัทท็อปนิวก็ออกมาถแถลงข่าวนะครับว่าในขณะที่ทำให้ช่องหน้าทั้งหมดทีมทั้งหมดก็ยังทำให้อยู่ช่องท็อปนิวอ้างว่าจะมากระจายกระจายข่าวให้ นะครับจะกระจายจข่าวสารให้เพราะนั้นท่านประธานนะกับผมก็เองก็เอ๊ะถ้าแบบนี้เราก็มีความห่วงใยในกองทัพบ,บกในความมั่นคงของประเทศเพราะว่าผมเห็นว่าความรักความสามัคคีคนในชาติกลุมบุคคลเหล่านี้ก็เป็นที่ประจักษ์เหมือนกันผมไม่ได้มองว่าเขาเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางแต่มองว่ามันเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมท่านดูภาพก็ได้นะครับว่าผู้ประกาศปร,ประกาศข่าวทีมเดียวกันนี้เป็นผลงานอย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยนํามาสู่ว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้จดกับทะเบียนบริษัทเพิ่งจดทำจดทะเบียนแค่เจ็ดวันและเอามาดําเนินการปรากฏว่าพอเจ็ดดำเนินการเสร็จก็โชคดีนะผมก็จะรวบลัดหน่อยท่านผู้อำนวยการใหญ่ช่องห้าเนี่ยท่านออกมาแถลงข่าวเองเลยนะท่านออกมาบอกว่าแม่ปีนี้ช่องห้ารอดแล้วแต่ปีหน้าไม่ทราบดูสิครับกองทัพบ,บกช่องห้าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับทรัพย์สินไม่รู้เท่าไหร แต่คนที่บริหารเนี่ยถ้าเป็นบริษัทพูดแบบนี้มันเจ๊งไปแล้วครับไปพูดได้ยังไงล่ะครับว่าปีนี้รอดปีหน้าไม่รู้จะว่าอย่างไงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมเองก็เห็นทราบข่าวว่าจะมีการถแถลงข่าวเมื่อวันที่30กันยาหกหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบนี้ผู้บริหารช่องห้าจ,จะให้ผมคิดยังไงล่ะเหมือนว่าตำข้าวสารกรอกหม้อไปวันวันหรือเปล่าเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ผมเป็นห่วงเป็นใหญ่ท่านนายกต้องเข้าไปดู เสียดายอดีตที่ผ่านมานะช่องหน้าส่วนมากต้องคนเก่งๆเยอะสมัยคุณปีมาลคุณขอภัยที่เอ่ยนามไม่เสียหายนะสมัยคุณปัญญานี่หล,ลายๆตัวคนหลายท่านก็มีความเก่งจนกระทั่งเอาเข้าจะเอาเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นให้เป็นหน้าเป็นตากองทับบกเรื่องนี้โทรทัศน์ช่องหน้ากับถแถลงข่าวเองว่าจะไปรอดหรือไม่ไปรอดเพราะฉะนั้นผมเองก็บอกว่าผู้บริหารกองทับบกแล้วมีอีกอันหนึ่งนะครับมีผู้บริหารกองทัพบ,บกมีคนกระซิบ พากันจะไปเซ็นสัญญาอะไรไม่รู้ร่วมกับผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะไปเซ็นสัญญาอะไรไม่รู้ผมมองว่าจะหาสปอนเซอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคุยกันยังไงไม่รู้ข่าวบอกว่าวงแตกไม่ได้เซ็นก็แปลว่าเห็นได้ชัดว่าอ๋อจะใช้อํานาจหน้าที่ของไทยก็ไม่รู้ไปหาสปอนเซอร์ผมเองก็เลยบอกว่าการรับจ้างผลิตข่าวช่องห้าวันนี้เนี่ยสถานีกองทัพบกเนี่ยจะเสียประโยชน์หรือไม่เสียประโยชน์ ในเมื่อบริษัทที่ดําเนินการนี่มีทุนจดทะเบียนแค่หนึ่งล้านมั่นใจได้อย่างไรล่ะครับว่าเราจะดําเนินการอย่างไรได้ผมจะดูรายการเลยนะครับว่ารายการท่านประธานผลประโยชน์ที่โทรทัศน์ของทบกช่องหได้รับเนี่ยเสนอมาเท่าไหร่ลูครับเสนอมา6กล้านท่านดูรายการ6รายการนะครับท่านรุตีช่วยกรลาหมนั่งอยู่ท่านดูหรายการข่าววันหนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งวันเดียวก่อนบริษัทที่ได้รับไปกาแล็กซี่นี่นะครับได้รับไปเสนอข่าวเจ็ดชั่วโมงแต่ละข่าวรายการนี่ลองขึ้นเร็วๆดูก็ได้นะครับลองสไลด์เร็วๆดูหกหกเรื่องเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนี่แหละครับตัวสีดำน่ะคือรายการราคากลางโฆษณาตัวสีแดงคือเขาจะขายไปอย่างเร็วนะครับพอ,อผมเวลาน้อยก็ไปอย่างเร็วว่ามันมีหกรายการนี่รายการที่สามข่าวเป็นเท็ดรายการที่สามเล่าข่าวเล่าข่าวต้นเล่าข่าว รายการที่5นะครับรายการที่6กไ่กระหนกยกสยามทั้ง6รายการนี่มี7ชั่วโมงต่อวันไม่ต้องบอกเวลาตัวดำเนี่ยยอดมันเท่าไหร่รู้ครับยอดจากราคากลางที่จะกองที่เขาจะได้เงินตามราคากลางสมมุติว่า,อากองทัพบกดำเนินการ1,500กว่าล้านนะครับแต่ถ้าตัวยอดตัวสีดำที่เขาขายจริงตัวสีแดงที่ขายจริงอันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับบริษัทที่เขาได้เขาทา ยอดได้เท่าไหร่รู้ครับประมาณ6กรกว่าล้าน6กรกว่าล้านเนี่ยกองทัพบ,บกช่องห้าได้เท่าไหร่ครับตอบแทนหกสิบห้ล้านต่อปี65้าล้านตอ่อปีผมว่าท่านนายกหรือท่านลำตีกลาโหมที่ท่านลำตีช่วยต้องนั่งอยู่ต้องดูแลครับมีคนบอกว่าผู้บริหารกองทัพบ,บกอย่าไปเชื่อลูกจ่าติ่งมากนะักมันมีปัญหา รือใครมีปัญหาท่านไปดูที่ผมจะถามก็คือบอกว่าผมสงสัยท่านลองไปสอบถามดูนะครับเรื่องนี้ถ้าเราไม่ปกป้องโทรทัศน์ช่องนี้ไว้สมัยก่อนเนี่ยผมก็ดูรายการนี้บ่อยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็อยากให้ว่าวันนี้ท่านดูแลกลาโหมท่านเป็นนายกท่านต้องให้คํามั่นต่อสัญญาต่อสภาว่าท่านจะต้องไปดูไปตรวจสอบว่าช่องห้าเนี่ยมันจะเป็นภัยอะไรหรือเปล่าเป็นกลางหรือเปล่าหรือดีหรือเปล่าก็อยากให้ท่านไปดู ผมสงสัยในเรื่องกาเล็กซี่ีนมากนะครับบริษัทกาเล็กซี่เนี่ยเพราะนั้นเรื่องนี้ท่านสามารถตรวจสอบได้อยากให้พลเอกประยุทธ์ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะรักษาสถานีโทรทัศน์กองทบกช่องห้าให้เป็นของกอทบกไม่ให้เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอย่างที่ผมนำกล่าวมาไม่อย่างนั้นปัญหามันจะตามมาเรื่อยไม่อย่างนั้นพี่น้องประชาชนเขาดูอยู่เขาก็มองว่าเอ๊ะมันไม่โปร่งใสยอย่างไรนี่เป็นข้อที่ผมจะต้องบอกว่า ผมสักถามท่านว่าท่านทราบหรือไม่ท่านรู้หรือไม่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นท่านต้องไปดูผมมีข้อเสนออยู่เรื่องสองเรื่องสามเรื่องที่จะบอกเรียนอย่างนี้นะครับว่าในฐานะที่ท่านเป็นนายกในฐานะที่ท่านเป็นปริบตีกราโหมเนี่ยให้ตั้งกรรมการสอบตั้งกรรมการสอบผู้นือการใหญ่ทําไมจึงไม่ดูทำไมจึงไม่วิเคราะห์ไม่จัดให้มีการแข่งขันในในการ เสนอราคาในการที่จะจัดจ้างใครไม่ใช่เจาะจงเอาคนที่กลุ่มตัวเองชอบเสียหายนะครับอันที่สองคือให้เปิดสัญญาสถานีททบหกับบริษัทแก l a x y ี่อนเดอร์เนี่ยว่าดําเนินการถูกต้องหรือไม่ท่านต้องไปทํานะครับให้ตั้งกรรมการเอาบุคคลกลางเข้าไปตั้งเรื่องนี้กองทัพบ,บกเสียหายนะครับผมเองก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วพ่อผมก็เป็นทหารนะครับ ไม่ได้ไปรังเกียจรังนอนอะไรกันอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องช่วยกันดูเพราะฉะนั้นผมก็อีกแนวะหนะึ่งขอเสนอได้ว่าการตรวจสอบเป็นประการใดไม่ต้องมาแจ้งนายสมคิดนะแจ้งให้สาธารณชนทราบแจ้งให้สื่อมวลชนทราบว่ามีท่าทํากทบหทํออหาทแบบนี้ใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์เงินจำนวนมหาศาลกองทบบกได้หรือเปล่าพเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเรียนไปยังท่านนายกแล้วก็ตัวแทนท่านนั่งอยู่ท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านต้องไปตรวจสอบอย่างที่ผมขอไว้แล้วก็อย่างที่ซักถามไว้และอย่างเสนอแนะไว้เพื่อรักษาความเป็นสื่อของกองทบ,บกไว้ให้อยู่กับประชาชนครับขอขอบพระคุณครับครับขอเรียนย้ำชี้แจงที่ประชุมอีกครั้งนะครับว่าเรามีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์